สวัสดีครับผมณัฐพงษ์พันทองครับวันนี้เรามาเที่ยวชม แปลงผักบุ้งผักบุ้งลอยแก้วนะพันธุ์เขียวนะนะครับมาพบกับเกษตรกรครับมีประสบการณ์การใช้ โฟร์ทรี
ชื่ออัมพาชันวิเชียรค่ะ
คุณอัมพา
ชันวิเชียร
ชันวิเชียรปลูกผักบุ้งกี่ไร่เนี่ย
หนึ่งไร่ค่ะ
ปลูกผักบุ้งหนึ่งไร่นะครับแต่ก่อนไม่ได้ใช้ โฟร์ทรี
เมื่อก่อนไม่ได้ใช้โฟร์ทรีผักบุ้งมันจะเหลืองมันจะไม่เขียว
อ๋อมีปัญหามาก่อน
ใช่มีปัญหามาก่อน
ผักบุ้งมันเหลืองมันไม่เขียว
น้ำหนักมันไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่
แล้วแล้วมีคนมาแนะนำให้ใช้โฟร์ทรี
ใช่พอใช้โฟร์ทรีไปครั้งแรกผักบุ้งเราเขียวมีน้ำหนัก
อ่าก็คือมันเขียวขึ้นแล้วก็มีน้ำหนักสวยขึ้น
สวย ใช่
เอางี้เดี๋ยวผมถามก่อนแต่ก่อนที่ยังไม่ใช้โฟร์ทรีเนี่ยเราก็ตัดขายเนาะ
ใช่เราก็ตัดขาย
เฉลี่ยวันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
วันหนึ่ง เจ็ดแปดร้อยค่ะ
อ่าอันนี้ต่อวันที่ยังไม่ได้ใช้โฟร์ทรีแต่พอมาใช้
ใช่
โฟร์ทรี
ก็ได้ราคาขึ้น
นะ
ได้เป็นเป็นพันนะคะ
พันกว่า
พันกว่า
แสดงว่ารายได้เพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้พูดคุยกันเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณวันละเจ็ดร้อย แปดร้อย
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้เวลาตัดนะครับวันละแค่สองชั่วโมงใช่ไหมที่ทราบนะครับบางวันได้พันกว่าบาท
ใช่ ใช่
อ๋อแสดงว่ารายได้เพิ่มขึ้นนะครับอ่านะครับแล้วคุณอัมพาฉีดยังไงครับโฟร์ทรีของเรากับผักบุ้งลอยแก้ว
โคชีเนี่ยจะฉีดอาทิตย์ละครั้งค่ะ
เจ็ดวันครั้ง
ใช่
อ่าใช้ยังไงอัตราส่วน
ใช้คือครึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบห้าลิตร
อ๋อก็คือหนึ่งเป้พ่นเราใส่แค่ครึ่งช้อนฉีดบางๆอ่ะนะ
ใช่ ฉีดบางๆค่ะพ่นบางๆเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ากี่วันฉีดครั้งหนึ่ง อ่าอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งโอเคผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นอย่างนี้นะครับเอ่อนอกจากที่มันหายที่มันเหลืองที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมีอะไรที่บอกบอกว่าเอ้ยมันรับโฟร์ทรีไปแล้วมันมันสภาพมันดี
ใช่ ใช่ คือใบมันจะเขียวมันจะอมเขียวตลอดเวลาแล้วน้ำหนักมันดีขึ้น จากที่เราเคยตัดกำหนึ่งเนี่ย เราใส่สิบเจ็ดสิบแปดยอด จากตอนนี้เราใส่แค่สิบเอ็ดยอดเอง
อืมมันชัดเจน
ใช่ มันชัดเจนมาก
อืมนะครับแล้วแล้วนี่คือถ้าถ้าถ้าผักบุ้งแบบนี้คือสเปค ที่เขาต้องการ
ใช่
อ่าน้ำหนักดีด้วยไหมได้ได้เปรียบเทียบไหม
น้ำน้ำหนักดีมาก
ดีมากเลย
ใช่
ปกติมัดหนึ่งที่เรามัดเนี่ยแต่เดิมเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
มันบางทีเราต้องใส่ยอดเยอะ น้ำหนักเราถึงจะได้
อ๋อก็คือ
อันนี้คือยอดน้อยลง
เขากำหนดไหมว่าเท่าไหร่ต้องน้ำหนักเท่าไหร่
ต้องห้าโล ต้องห้าโลขึ้น
อ่าแต่ก่อนเราต้องใส่หลายยอด
ใช่
เดี๋ยวนี้ใส่ไม่กี่ยอดห้าโลเลย
ใช่ใช่
โอเคอ่ะเป็นความประทับใจจากคุณอัมพานะครับ ปลูกผักบุ้งลอยแก้วใช้ โฟร์ทรี ของเรานะครับอยากจะใช้ต่อไปไหมอย่างนี้
จะใช้ต่อ
อ่าลดต้นทุนด้วย
ใช่
ปลอดภัยด้วยไหม
ปลอดภัยด้วยค่ะ
โอเคอ่ะขอบคุณมากเลยครับวันนี้แชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังเกี่ยวกับผักบุ้งลอยแก้วสวัสดีครับ